ท่าสุดท้ายเธออาจจะทำได้เธอเก่ง
โอเคโอเคไหมของง่ายๆนะสัญญาก่อน
ได้สัญญา
โอเคสัญญาไป บิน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 อีนี่ ไอ้ไม่รอดนะนี่เอาสำลักสำลัก คุณไม่รอดนะ
จริงเหรอ
อ๋อคุณบินนะ
ฉันไม่เคยบินเลยฉันเต้นประจำ
เธออยากโกหก
จริงฉันสาบาน
ด้วยเกียรติของข้า
ไม่ลูกเกี่ยวกับลูกเสือ
โอ้ โอ้โอเค แต่ว่าเธออย่าวอนบินนะจริง
อย่าวอนบิน
ๆตอนนั้นฉันวอนบินฉันบินเปิดไปสี่
Come on man come on
เขาบอกอ่ะคอมเมนต์บอกว่ารู้นะทำไมไล่ไปอยู่นอกบ้าน จริง มวยถูกคู่นี่
ฉันชอบเธอมากเลย
หืม
ฉันชอบเธอมากเธอตลก
อุ้ย อุ้ย ทุกคน เขาชอบ
อ๋อโอเคครับ
โอเคอะไรคะ
ไม่มีอะไรคอมเมนต์บอกเธอตลกมาก
ไม่เธอชอบฉันเหรอ แป๊บนึงร้อนเอาพัดมาปัดพัดก่อน
ใช่ เยี่ยม
เธอฉันแก่แล้วฉันแก่กว่าเธอ
โอเคฉันไม่เอา
เขาไม่เอา ทุกคน เฮ้ยข้าวโอ๊ตเธอยอมแพ้เร็วไปหรือเปล่า
โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มบือบือ
ไม่ ใจง่าย ว้าย
บือได้ไหมฮาน่าบือ บือ
What he say?
รู้จักคำ รู้จักคำว่าบือไหมฮาน่า
บือ
อืม
บืออะไรอ่ะ
บือแปลว่าเริ่มใหม่
เอ๊ะ อย่าเห็นว่าเป็นต่างชาติแล้วแกล้ง
น่ะคาดอีกสิขนาดถ้ากาฮาน่าโกหกอีกนะ
ไม่รู้จริงบือคืออะไร
คือเริ่มใหม่คือลืมลืมบือ
ไม่จริงบือคือกาบือ
ไม่ใช่กระบือกระบือ
กาบือคือกาบือบือคือกาบือไงอย่ามาหลอกด่า
No
I know you try to I know buffalo
บะเมน
ไม่เชื่อ เอาหลักฐานมา Where is หลักฐานคุยกันด้วยหลักฐานโตๆแล้วมีสายสามงลงขอบคุณ เป้าเป้าเป้ากระบังสร้างผ้าได้อยู่น้ำฝน อุ้มใจได้ยินนะ ต่อคุยบือคืออะไร หน้าต่างวิเศษ I love you นาริซานาริขอบคุณเธออย่าอึ้งเธอไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ
ไม่เคย
Oh my god sexy girl
yes
<laughs> so whack gag Thank you for the walk gag โบขอบคุณค่ะ
อุ้ย
ไม่เคยเล่นนะสิเธอลองเล่นบ้าง
เล่นอะไรอ่ะ
เวลามีของมาเราทำท่าเหมือนเกมอ่ะ
ได้ได้
เอาไปส่งให้เขาหน่อยย่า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 ปัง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  Thank you Jack คือคาวบอย Thank you ทูบี
ไอ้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 แกคือขโมย
เดี๋ยวก็โดนพ่อไล่อีกนะ โดนพ่อไล่อีกนะ โอ้ยเหนื่อย มือเท่ากับหยุดเดี๋ยวก่อนเขาบอก
จริงมันคืออย่างนั้นจริงๆมันหยุดแบบเริ่มใหม่
แล้วมันจะเริ่มใหม่ได้ยังไงปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยขอบคุณมากค่ะ เอา เออเก่งมาก
ฉันเหนื่อยเธอ
เธออย่าเหนื่อย
โอเคโอเคเอาใหม่
นั่นที่ถอดเสื้อเพราะว่าร้อนแล้วทำไมอยู่ดีๆใส่เสื้อใหม่ล่ะ
คนน่ะฉันหนาวแล้วลมมา
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเหรอเราอ่ะ
ฉันอยู่นอกบ้านไงลมมันมา
เธอก็กลับไปอยู่ในบ้านอุ่นๆสิ
พ่อจะไม่ให้เข้าบ้าน
เขาบอกว่าเขาเป็นทนายความลูกเธอคือทนายความเหรอ
ใช่ ฉันไม่ใช่ฉันเป็นดารา
แล้ว
เธอเรียบร้อยเลยนะเกาหลี
สั่งน้ำพริกหน่อย
ให้น้ำพริก
ใช่ฉันขายน้ำพริก
ขายน้ำพริกให้หน่อย
เธอเคยกินน้ำพริกไหมฮาน่า
โอ้ ไหนไหนฉันดูน้ำพริกหน่อยสิ
ฉันมีของอ่ะของฉันหมด
ของเธอหมด
ใช่
ตอบด้วยเนี่ยเขาสั่งเนี่ย
ฉันขายดีมาก
เธอรีบขายก่อน เธอรีบขายก่อนเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้ออะไรเดี๋ยวขายตอนนี้ขายมาพ่อเธอด่าแล้ว เธอจะขายอะไรก็ขายเร็วช่วยซื้อ ขายน้ำพริกก่อนเขาปิดไฟไล่เธอแล้วน่ะ
ได้ได้เดี๋ยวฉัน ได้ ฉันเข้าบ้านยังไงล่ะ
เรารีบเข้าไปสิขายน้ำพริกก่อน
ฮาน่าฉันโดนปิดไฟ
เธอรีบเข้าไปก่อน
ไม่เป็นไรฮาน่าฉันอยากฉันชอบเธอ
ชอบอะไรอ่ะ
ฉันชอบเธอเธอตลก
ฉันก็เหมือนจะชอบเธอเธอก็ตลกดี
อุ้ยคนบ้า
โอ้ยเหนื่อย
เออ
เอางี้เธอขายน้ำพริกก่อนไหนดูดิ
ฉันไม่ได้เอาของมาเลยวันนี้ฉันเดินมาต่างจังหวัด
แล้วจะให้มาขายน้ำพริก
ใช่
มันต้องพร้อมเป็นผู้ขายต้องพร้อม
ฉันขอโทษ
อย่าไหว้
ฉันขอโทษ
นี่ก็เทเกิน โอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วข้าวโอ๊ตเดี๋ยวฉันจะไปดูเธอขายน้ำพริกอะไรโอเคไหม
ได้เลยได้เลยฮาน่า
แล้วเธออยู่ไหนจังหวัดอะไรเนี่ย
ฉันอยู่หลายที่เลยฉันไม่ได้อยู่ที่ฉันอยู่กรุงเทพ
ฮะเธออยู่หลายที่ <laughs> เธออยู่กรุงเทพ
ใช่ฉันอยู่หลายที่ฉันอยู่กรุงเทพ
เออเธออยู่กรุงเทพตอนนี้ถูกไหม
ฉันอยู่หลายที่
อีนี่มี โอ้ยหัวจะปวดเขาเป็นทนายความ
อืม ฉันเป็นคนไทย
ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนไทย เธอจะเป็นทนายยังไงเนี่ยฉันถามจริงๆฉันดูสภาพ ฉันไม่เชื่อคอมเมนต์หรอกเขาไม่ใช่ทนายทุกคน
ใช่ฉันเป็นคนไทย
อ๋อเขาสอบปากคำ ดูคิดสภาพสอบปากคำ
ฉันจะเต้นเพลงให้เธอเพลงหนึ่งนะฮาน่า
เออ
นี่มันดาราภาคใต้เลยนะ
โอเค
ใช่
ดู
ดูไหมดูไหมดูไหม
ไหนพี่เบาขอดูหน่อย
ไม่ใช่พี่บ่าว
เอาน้องเบา
ใช่น้องบ่าว
เร็วๆอ่ะไหนดู
ใช่ใช่ใช่ฉันจะเริ่มเต้นนะ
เขาเป็นทนายเป็นไปไม่ได้หรอกเขาเต้นอยู่อย่างนี้ให้เขาเป็นทนายได้ยังไง ลูกความคนไหนคนไหนเขาจะยอมให้คนนี้รับเรื่อง เออไปทุกคนดูสนุกสนุกอายุ15นี่แหละข้าวโอ๊ตคนนี้นี่แหละ
ใช่อายุ15ก็มาเป็นสาวรำวง
โอเค
เธอเคยฟังเนี่ยเธอเคยฟังเธอรู้จัก
สาวลำวงรู้จัก
เห็นไหมเธอฟังเธอเป็นคนไทย
ไม่ใช่ฉันเป็นเกาหลี
เธอเป็นจริงเหรอ
ถูก
โอเคนะเริ่มยัง
สายตาเหมือนไม่เชื่อ <laughs> เริ่มเร็ว อืม
ดูให้ดีๆนี่มันดาราภาคใต้เลยนะ
โอ้
ไป แต่คนขอถ่ายรูปดียิ้มให้ดีๆ1 2 3แชะ1 2 3แชะวัน
เธอเต้นเป็นไหมเพลงเนี้ยฮาน่า
เอาดิเอาดิมาฉันเป็นไม่เป็นเธอสอนใหม่สิ
ได้ได้ได้เธอสอนใหม่เธอสอน
ฉันเป็นคนเกาหลีใต้ฉันว่าฉันเป็นดาราภาคใต้ได้อยู่
ได้ไหมเธอต้องบอกว่าเธอต้องบอกอันยองฮาเซโยนี้
ได้ 안녕하세요นี่อ๋อโอเค 안녕하세요นี่อ่ะ
ใช่เธอต้องบอกอันยองฮาเซโยนี่
안녕하세요นี่
โอเค
น้องบ่าวพร้อมแล้วไป
ได้เลยพี่บาวเอ้ยพี่สาวบาว
พี่ลวน ไปไปไปอ่ะยังไงเพลงยังไงนะ
ตรงไหนช่วยบอกพี่ทีดูให้ดีๆนี่มันดาราภาคใต้เลยนะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปดียิ้มให้ดีๆหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะวัน
เพลงเนี้ยมันอันนี้เพลง
ดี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 